เดี๋ยวจะพาทุกคนขึ้นไปบันไดตรงนี้นะคะเราไป สวยมาก สวยมากๆไหนๆเราก็มาแล้วเราก็ต้องขึ้นไปดูอีกค่ะ ไปกันเลย โหสวยจัง สวยมากๆ เดี๋ยวเดี๋ยวไปตรงโน้นอีกค่ะทุกคน เขาทำอะไรกัน <laughs> โอ้ ธรรมชาติสุดๆ ดูค่ะทุกคน อย่างสวยเลยค่ะ ขอนั่งก่อนนะคะทุกคน มาชมวิวด้วยกันค่ะทุกคน นั่งพักเหนื่อยแล้ว เดี๋ยวฝนจะพาทุกคน ไปตรงโน้น ไปกันเลยค่ะ เขายืนรอตรงโน้นน่ะ นี่ค่ะ หมู่บ้านนี้อุดมสมบูรณ์มาก โห ดูค่ะ เขาไปถึงไหนกันแล้ว โอ้ หมู่บ้านนี้สวยเนาะ วิว <laughs> โอ้ยลมเย็นเย็น นี่ค่ะ เขาอยู่กันแบบนี้นะทุกคน นี่นะคะ สวยนะ อันนี้ไม่มีใครอยู่มั้ง นี่ มาแล้วเราต้องซอกแซกแล้วล่ะ ซอกแซกให้ทุกคนได้ชมกันนะ ไอตัวเล็ก น่า <laughs> วัด ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ดูค่ะทุกคน อืม พลาซ่ามายอ สวย ไปทางไหน ไปทางนี้เหรอ อืม สวยอ่ะ ดูข้างบน ถึงแล้วสถานที่ตรงนี้เหมาะมากเลยค่ะทุกคนเหมาะสำหรับตกเบ็ดนะคะ เดี๋ยวจะไปทำเอกสารไว้ ไว้ตกเบ็ด เห็นเขาบอกว่าจ่ายปีแปดยูโรต่อปีสำหรับที่ตรงนี้นะคะก็ เดี๋ยวถ้าไปทำแล้วเดี๋ยวจะบอกอีกทีนะ นี่ค่ะ คนเห็นตรงนู้นนะคะปลาอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงสะพานเห็นไหม เดี๋ยวเอาขึ้นข้างบนให้ดู ตรงสะพานตรงนู้นนะปลาตัวใหญ่มากใหญ่จริงๆ ตกตัวละสิบโลได้ทุกคน นะ น้ำใสมาก แต่ตรงนี้คงมองไม่เห็น นะ ตอนนี้เห็นมองเห็นโขกหินเลยค่ะทุกคน คิดว่าตัวนั้นเป็นปลาแน่เลยน่ะ ปลาตัวใหญ่จริงๆ อุ้ยเห็นไหมจริงๆด้วย โอเคค่ะคลิปนี้ฝนก็ขอฝากไว้ เพียงเท่านี้ก่อนนะคะทุกคนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ คลิปนี้ฝนก็พาทุกคน มาเดินชม น้ำตกแถวหมู่บ้าน เดี๋ยวรายละเอียดฝนจะ เขียนไว้ใต้คลิปนะคะทุกคน ขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ